เขาบอกว่าบางปะมาสองพี่น้องนี่น้ำท่วมทุกปีจริงไหม
มันจะบ้าเลยมั้งยายเพิ่งออกมาจากแม่น้ำท่าจีนเนี่ยน้ำ
ข้อมูลอะจริงท่วมทุกปีแต่ว่ามันไม่ได้ท่วมบ้านหลังนี้
มันไม่ได้มาตรงนี้
บ้านหลังนี้ติดแม่น้ำท่าจีน
อืม
ปี54เจ้าของอยู่มา20กว่าปีไม่ท่วม
อืม จะมาท่วมปีนี้หรือเปล่าวะ
การันตี มันก็บอกไม่ถูกเนาะเชียงใหม่เชียงรายที่สูงยังไงก็ท่วมเลย
ยายไปดูแล้ว ยายไปดูแล้วน้ำไม่เยอะ
โอ้ บ้านนี่สวยมากเลยนะ
โอ้ยจะดูบ้านก่อนไหมล่ะ
สร้างมากี่ปีอะ
บ้านนี่สร้างมาประมาณ2 ปีกว่าๆ อืม
บนเนื้อที่130ตารางวา
หมดเลยเต็มพื้นที่นะ
ให้หมดเลยเนี่ยพื้นที่กิจการร้านค้า
อืม
เมื่อก่อนร้านนี้เคยเป็นร้านคาเฟ่
แล้วก็เป็นร้านอาหารอะไรนะ
บางยี่หนโภชนา
เออ
ถ้าเกิดใครพิมพ์ Google มามันก็จะพามานี่แต่ตอนนี้กิจการร้านค้าเลิกไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวก่อนจะพาไปชม ข้างนอกเราพาไปชมในบ้านก่อนเลย
ในบ้านก่อนเลยเผื่อ
อยากจะโชว์มากมาย
ไม่ ไม่ใช่หรอกยายเริ่มร้อนแล้ว
ดูจอดรถได้
<laughs> 2 คัน
กว้างขวาง
อืม
มีกิจการห้องเช่าริมแม่น้ำท่าจีนด้วยนะ
มี4 ห้องเนี่ยไม่ว่างทั้งห้องละ
ทำไมอะของเต็ม
ไม่ใช่ครับมีพนักงานมาเช่าอยู่ ทั้งรายวันรายเดือนเลยนะ
บ้านหลังนี้ด้วยหลังนู้นด้วย
อืม
กี่ห้องนอนนะยาย
มี2 ห้องนอน
อ่า
1 ห้องพระ
อ่า
ห้องออกกำลังกาย
อ่า
ห้องครัว
ไปดูเลยเดี๋ยวโม้
ห้องโถง
โอ้โห
อืม
เขาเป็นผู้ชายที่แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
อืม
แล้วบ้านหลังนี้ที่สำคัญเดินเปิดประตูหลังไปเนี่ยถึงแม่น้ำห้องเช่าเลย
ออกไปหน่อยนึง แล้วก็แม่น้ำท่าจีนเลย
นี่
อืม
โม้เปล่า
ไม่โม้อะ
ไปดู
แล้วแปลงเนี่ยมันไม่ได้เดินทางแบบธุระกันดารนะ
ต้องผ่านห้วยหนองคลองบึงอะไรมาไหม
มันจะบ้ามั้งลงจาก340เข้ามาประมาณสัก800 เมตร
เส้น340ตอนนี้มันจะเดินทางลำบากหน่อยเพราะว่ากำลังทำทางกันของเราจะอยู่ตรงสะพานกลับรถพอดีเลย
อืม
พิมพ์พิกัดเลยครับวัดบางยี่หน
อืม
โรงเรียนบางยี่หน หรือไม่ก็เป็น ตะลอง20 บาท
เออขึ้นเลย
พิกัดมันจะขึ้นเลย
เออ
นี่ ธุรกิจห้องเช่านะนี่ห้องที่หนึ่ง เดือนหนึ่งตอนนี้เขาพวกทำทางถนนนะครับเขาเช่าให้ทีมงานให้พนักงานเขาอยู่ เนี่ยเป็นรายปี
อืม
ไม่ได้มีห้องเดียวนะนู่น
โอ้โห
นี่แล้วดูบรรยากาศดิ พร้อมให้กิจการหมดเลยนะ
อืม
อันนี้ต้องเพิ่มเงินไหมครับถ้ากิจการพวกเนี้ย
โอ้ก็
แถมให้ไปเลยตามราคาขายไปเลย
ถ้า ราคาอยู่ในราคานั้นที่ไม่ได้ต่ออะไรเท่าไหร่ก็ยกให้หมดเลย
อืม เนาะเนาะโอ้ใจใจ
นะครับ
จะเอาก็ราคาเดิมไม่เอาก็ราคาเดิม
อืม
จะดูโฉนดป่ะลูกพี่
โฉนดเหรอ
จะดูไหม
ดูครับชูดูเลยเอามาโชว์เลย
อ่ะพี่
แล้วว่าของจริงไง
เออเดี๋ยวเอามาหลอกกันอย่างเงี้ย
แล้วโฉนดเป็นรุ่นของรัชกาลที่5นู่นน่ะ
เออ
รุ่นเก่าที่น่าอนุรักษ์มาก
เล่มเบลอเลยเนาะโห
เนี่ย
อืม
130 ตารางวา นี่นะ นี่นะนี่หน้ากว้างติดถนนนี่กันเขตพื้นที่ให้หมดแล้วนี่
อืม ระวังเลย อืม
นี่ ขายเท่าไหร่นะทั้งสองหลังเลยท้องกิจการเลย
ก็ 7.9 ล้านครับผม
7.9 ล้านเดี๋ยวจะหาว่าทีมงานผมไปบวกกันนะ
อ่า
อันนี้ราคาเจ้าของเลยนะ
<laughs> อืม
ต่อรองได้ไหม
มาคุยก่อน
ก็คุยกันฮะยังไงก็ต้องมา
เนาะ
เพราะว่าเรายกให้หมดเลยไม่ว่าอะไรที่
ตู้ชงตู้แช่
อาจจะเกิดจะเอาก็ให้เลย
อืม
ถ้าท่านได้ราคาเนี่ยนะถ้าไม่ได้ไม่ต่อรองอะไรกันเยอะก็คือไม่ดอดคือยกให้เลย
อืม
ยกหมด
ขออนุญาตสอบถามเนาะ
ดูชุดกาแฟชุดอะไรก็ยังครบอยู่อุปกรณ์ปั่นเครื่องปั่นไอ้เมล็ดกาแฟก็ยังอยู่ใต้ชั้นหมด แก้วกาแฟชุดอะไรก็อยู่หมด
ก็คือขาดแต่เครื่องชงเครื่องชงนี่ก็ขายถูกๆไปให้เขาซะแล้ว
อ่า เครื่องที่เดี๋ยว
อืม
อ่า
ก็กะจะไม่ได้ทำธุรกิจต่อแล้วไงแต่ถ้าเกิดใครจะเอาก็ท่านซื้อเครื่องมาอย่างเดียวก็คือจบเลย
อย่างเดียว
ขอถามหน่อยนะครับ ทำไมถึงขาย
จริงๆของเรามันมีสองร้านเนี่ยเขาว่า พอเรามาทำมาตอนแรกคิดว่าทางครอบครัวไม่คัดค้านใช่ไหมพอเราเริ่มทำปุ๊บก็เริ่มมาต้านใช่ไหม ห้ามแล้วว่าห้ามไม่ให้ทำแต่เราอยากทำเนี่ย พอทำไปแล้วมันไม่มีใครมาช่วยสนับสนุนเนี่ยเราคนเดียวคิดคนเดียวตอนแรกจะคุยกับลูกหลานแล้วที่เขาอยู่กรุงเทพที่เขามีความรู้เรื่องนี้พอครอบครัว
อืม
มันมีความขัดแย้งกันลูกหลานก็ไม่กล้ามาใช่ไหมเพราะว่า
อืม
น้าสองคนมีปัญหากัน
อืม โอเคนะมันเป็นเรื่องครอบครัวเนาะปัญหาภายในครอบครัว
<laughs> ก็เลยผมก็เลยอยาก ครับนิดนึง
อ่ะ
เลยเสียดายจริงๆเพราะว่ามันโหเราปลูกอะไรแต่อะไรต้นไม้สวยบอนเดิน
โอ้แล้วทำไว้สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบมาก
เป็น บ้านเพิ่ง2 ปีไงครับ
บ้านเพิ่ง2 ปีแต่ที่ดินน่ะซื้อต่างหากมาสร้างบ้านเลยเราซื้อที่ดินเปล่ามา
ครับ ซื้อที่ดินเปล่าแล้วก็ถม
ซื้อเพราะว่าติดกิจการฮาร์ดแวร์ของเขาเขามีกิจการฮาร์ดแวร์ด้วยนะพวก ร้านขายของชำอุปกรณ์ไฟฟ้าประปาอุปกรณ์ก่อสร้างมี
ทุกชนิด ดูตรงนี้กินได้เลย
ใหญ่ที่สุดในย่านตำบลอะไรนะ
บางยี่หนตะบน
บางยี่หน
ตำบลค่า
ตะค่า
ตำบล
ตำบล
ตะค่าเออ
ตะค่าอยู่ใกล้ๆวัดบางยี่หนสถานีอนามัยวัดสถานีตำรวจ
อืม
ถนนเส้น340เซเว่นเซเว่นมีนิด มาจากกรุงเทพกี่กิโลเซ็นทรัลเวสเกตอะ
เป็นใช่ไว้เกตนี่อยู่ที่
60กว่า
ประมาณนั้น
60กว่าโล ก่อนเข้าสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีไปอีก30กิโลนะ
ใช่
เพราะอันนี้มันอยู่ระหว่างกลาง
ก่อน เลยบางบัวทองมานิดนึง
ใช่มันติดกับบางบัวทองนิดเดียวเ
หน่อย
อืม
ส้น340นะครับติดถนนเลยเราออกไปเนี่ยไปยูเทิร์นกลับเข้ากรุงเทพได้เลย
ได้เลย
เพราะว่าเราอยู่ตรงสะพานยูเทิร์นกลับรถพอดี
ถนนเขากำลังขยายใหญ่โตมาก
อืม
ใช่มันเจริญมากนะครับ
เลยมามันติดกรุงเทพด้วย
เอาเป็นว่า ซื้อหนึ่งแถมสามเนาะพร้อมกิจการพร้อมห้องเช่านี่เต็มตลอด
อืม
เมื่อก่อนนี้ทำกิจการร้านอาหารดีไหมครับ
ร้านอาหารมันก็เริ่มลูกค้าเริ่มติดแล้วแต่พอ มันติดที่ว่าปัญหาครอบครัว
ปัญหาครอบครัว
เราก็สต็
โอเค
อืม
อปดีกว่าอยู่ตัดปัญหา
ก็คือทำมาทุกหลายกิจการแล้วก็คือไม่ใช่กิจการมันไปไม่ได้นะกิจการทุกอย่างเนี่ยไปได้หมดเพียงแต่ว่าติดเรื่องครอบครัวไม่เห็นด้วย
อืม
แค่นั้นเองเขาอยากจะให้ไปทำกิจการฮาร์ดแวร์อย่างเดียว
แต่ แต่เขาก็ชอบ
เพราะเราไม่มีลูกไง
จะให้
เราทำอะไรเยอะแยะเขาบอก ไม่มีลูกไม่มี
ไม่มีลูกนะครับไม่มีผู้สืบทอดเดี๋ยวเรามาเป็นผู้รับมรดกให้เขาอะ
เออ